เห็นอยู่พี่น้อง
เรามันก็ตกเขาล่าด้วยนะ
นี่ มันกล้ามอยู่ เขาจะมี
ถาดนี้ ถาดนี้บ่าวอ้อยยืนยันแล้วว่าบ่กินถาดนี้
เอาอำมาลามันโพด
ถาดแม่เสี่ยวอำมาลา เอ้ย ถาดแม่เฒ่าอำมาลาเพิ่นแล้วว่าบ่กินเพิ่นว่า
ตัวนี้ก็กินน้ำยาตีเริ่มสิว่าในหนึ่งพอน้ำนมย่อย
คือบ้านคือเมืองเขาอยู่
น้ำนมย่อยใส่
เออ เว้า เฮาก็เว้าอันนี้ เตรียมที่เขาเบิ่งทางนี้ก็ โอ้ย ดูคูณเฮ้ย เฮ็ดอะไรครับ นี่ เฮ้ย
ซ้ำนี่
เบิ่งพี่น้อง
เสร็จเรียบร้อย
น่ากินบ่
เอ้ย อันนี้ฝีมือย่างบ่าวเอื้อบ่าวน้ำนะคะ อาร์ตี้ แซ่บ
แต่ก็ยังจืดๆอยู่พี่น้อง
นี่ยังจืด
ขนาดว่าใส่รสดีบักหลายมัน
อาร์ตี้เฮ็ดแจ่วก่อน ใช้ซีมเบิ่งกันได้เลย
พอแล้วเอาว่าจบเส้นปานนั้นมาเฮ้ย ก็ดี
จะมาได้แท้
มันเหนียวยังจับ
เออ แล้วเป็นวัตถุดิบมันหั่น
ไปเอามาจัด มาจัดเตียงพี่ มาจัดเคาะเบิดปี๊ดว่าไง
เตียงหรือมาม่า มาม่า เออ
ค่อยมีหนวดนะคะ
น้อยจะมีแก่
เดี๋ยว คือบ่มีแจ่ว เพราะมันบ่มีตับ เพราะมันบ่มีตับ เออ กะปิสิไปเอาอยู่ กินแบบแซ่บๆดู กินแบบส้มๆดู บีบบักนาวใส่ปากนะ
เอาเร็ว
เอาอีหยัง
เราบอก
บอกแล้วเออ มันก็ต้อง
เออ
ก่อนกินข้าว
มิดอัด เอาเหล้า เอาอีน้ำไม้แน่ดองๆนะ กับสวัสดีเด้อพี่น้อง
มันบ่เข้มหรือมันบ่กลางเนาะ จังได๋
มันเข้มแล้วมันแห้งกับบ่กลาง
ที่แม่เสี่ยวจะมานั่งทางเพิ่น มันจะไปนั่งทาง
เอา
เออ คันเข้มแล้วมันบ่กล้าไปให้บอลบ่แขกกัน
แต่ว่าบ่มีแจ่ว บ่ พี่น้อง บ่มีแจ่วตับ
เปิดหน้าต่างให้อยู่
เปิดได้
ได้ เปิดแล้วแหละ
เพราะว่าเขาบ่ได้เปิดไง
นี่ อันนี้เขาก็เอาให้ โอ้ย คอยเอาจานเข้ามาน่ะมันถือแล้ว
ไม่ใช่ไง เอาเปิดหน้าต่าง
กินเป็ดจ้ะ กินเป็ดสองโตพี่น้อง กินเด้อ ผู้ใดบ่ทันละกินข้าวมานะ
ก็กินปลาย่างจนหมดหาบหนึ่งแล้ว
เอาเป็ดซะก่อน
ปลาย่างเบิดหาบหนึ่ง
มันยังนั่นมีแนวรองคอเหรอ
เออ แม่น แม่น แม่น
ฮะ
แจ่วบ้านดงดอกไม้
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 อันตับเฮาผัดซอยใส่ เฮาลืมคิดไว้
หันหน้าสวยๆ ที่สง่ามานี่เด้อ ขอแคปรูปหน่อยจักบาท หนึ่ง สอง
เฮ้ย จะมาถือขวด
สาม โอเคเนาะ พี่น้อง คลิปบ่เบื่อกะสิอำลาจากก่อนละกัน บ่สุขทุกคน ติดตามทางช่องเบอร์ซีต่อละกันเด้อ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ซื้อเป็ดให้กินเนาะ
ครับผม
ช่วยวันช่วยคืนนะจ้า บ่เจ็บบ่จนก็เงินหลายก็แบ่งมาทางนี้แน่เด้อจ้า
บ่ คือว่าเจ้าเป็นเจ้าแม่อยู่ คือบอกเพิ่นแน่ ข้อยเห็นก็ขอเจ้าแต่เช้า เจ้ายังบ่ได้ให้ข้อยอยู่เด้อ เออ
เอาอีนะ
ที่เพิ่นเป็นแม่หมอบ่
เออ
ยินให้มันครบได๋
โอ้ย ยังสนอง
โตก็เอาถาดน่ะยับเข้าเฮ้ย
อุ้ย นี่แหละเป็นเฒ่าตกเตียงนี่แล้ว ฉันจนอยู่ลูก เมื่อคืนนี้
ลูก
อยู่
บ่าวน้ำจะบ่จักเป๊กบ่
พาดีเด้อ สิมีน้องหลายๆ ชื่อน้องลิลลี่
ไปกินบ่
ชื่อพัดอ ลูกสาว พ่อลีโอ ลูกกับลิลลี่กับซีพ่อ
อันนั้นเด้อ กินอะไรนะ มีอะไรเด้อ
เอากินโลด กินโลด
อย่าไปหาเฮ็ดเวียกหนักเด้อ จั่งให้รู้
ว้าย เฮ็ดกับตัดหญ้าคนลงวู้วู้เนาะ
บ่าวน้ำมันเอายังจักเป๊กอยู่บ่
ก็ไปลาบเลยนะ
เอา
กินข้าวกับกะปิก็แซ่บเนาะ
เอาลงมือจ้า แซ่บ
เอาลงมือ ลงมือ แซ่บ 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 ทั้งปิ้ง ทั้งเลือดแปลงพี่น้อง
ไปมันบ่กล้าแม่นบ่
เอาไปทุกอ่อน
โอ้
สู้กล้าบ่ได้วะ
ป๊าด ไปโทษแม่กล้ามเป็นมัด
ๆ นะพี่น้องมา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง
ตักใส่ตุ้ย โอ้ยเนาะ
กินบ่
กินข้าวสามัคคีกับพี่น้อง
มันสุกแล้ว
กูสิกินให้เบิ่ง หาบ่กินบ่อยากเผ็ดปานใด เอามาละกินเป็นเลยบ่ มาเลยจ้ะทุกคน
แน่ กระโตกได้จ้ะ ผู้ว่าต้องทั้งลบนั่น
ตัวหน้าแล้ว
เออ ไปแน่ ไว้กัน
กระดอกวางไว้ได้กิน
ตัวนั้น
ของให้เฒ่าเราเอง
นี่มันตัวนี้ ตัวนั้น ตัวนั้นมันกลางกว่า มาเลยไปกิน ตัวผู้ว่านั่นก็มาก่อนเลย
ให้เจ้าขาน้ำไปเด้อ อู้คือแกงแท้
ข้าวมาซ้ำนี่
ก็สีบ่ถือมา นะ ที่กับที่นำมา
มาเดี๋ยวทาง
เออ บ่น้ำ
นะ
เนี่ย
เจ้าบ่ถืออันนี้มา
ถืออีหยัง
จานแรก จานแรกมาลาตัวนี้แล้ว แม่นบ่ จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ่วงใส่หน่อย
เออ หมดทั่ว ไม่ได้เอาไปอยู่
บ่วงมาคู่อยู่
เด้อ
คู่กับเป็นกันรถอันนี้นี่
บอกคู่เหรอ
เอาจานมานำเลย จานมาใส่ขี้หนูมันบ่คู่กัน เอ้า ก็หลายใหญ่
เออ กินกันแล้วพี่น้องก็ต้องเรียน
ลองกินก็ได้ ลองกิน
อุ้ย มึงต้องคุยกับพี่ มึงสิลองเบิ่งหยัง
กินแต่ของเอง
จะกินมันจิตใจ
เอาพริกจิ้มกับปีแนวมันนั่น
สิโทษกระเทียม
เบิ่งมันบ่ได้ใช่
มันบ่ได้แดกพี่น้อง มันเป็นตากินอยู่มื้อนี้
ที่กูกินของมึงอะ เธอกินแต่จอมันถือเลือด
เธอกินสะโพกกระเทียม
แซ่บได้บ่ได้ข้าว
ก็ดีบ่เถอะ มันเป็นแค่คู่ที่ตอกโป่ง ที่โป่งบ่
ซีม
สีซีม
จ้า
มายัง
กลาง
ไปยัง แต่ไม่ยังไปกินก้อนอ้อม
ซีม ตามอันนี้นะ เปิดซีม
เอาบ่
ไปอ้อมจะกินเล็กบ่
เอาบ่กระเทียมเจียวเท่านั้นนะ
ลงบนมือเนาะ
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บ
เสียงเบาแต่คำว่าแซ่บ
ป้า
แซ่บบ่แซ่บ แซ่บ คือแบบว่าแซ่บแบบบ่เต็มที่อะนะ
กินดิบได้นะ
บ่เป็น บ่เป็น
เป็นข้าวบ่ปากบ่ตี
พิจารณาไปเลยที่เพื่อตอกที่ไปท่องต้องไปนะ
มันคือบ่เผ็ดเลยอะ
บ่เผ็ด บ่เผ็ด
บ่เผ็ดเลย บ่เผ็ด
พอดีจังเนาะ
เขาใช้พริกดอกไม้เลยนะ โอ้ เมื่อวานนี่จนห้องหาหมู
มันพริกบ่เผ็ดแม่นบ่
คนเดียวบ่เผ็ด
ซื้อในตลาดอะ
พริกเนี่ยบ่เผ็ดนะจ๊ะ เอาเผ็ด
ไปหรอ เอาซื้อขึ้นมาเผ็ด
มันบ่ได้ค้าเลยพี่น้อง
เดี๋ยวจะต้องสดแซ่บๆ สดที่ไหน
ปกติก็บ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มันบ่เห็นบ่ได้
อันเฮ็ดนะ พี่กินแบบนั้นนะ
แม่นบ่
ถูก ถูก
ธรรมดา
แต่เฮ้ย
แม่นเนาะ
เชื่อถึงเนาะ
ห้ามเผ็ด
ลองไปดูนะ
ใส่ตัวใส่ลมมาดู
ยาก
ยากเลยนะ
เออ มันคิด
ได้พี่น้องเอ้ย เป็ดเกซีกินยังไงก็แซ่บ
แซ่บนะ
ขาดพี่น้องเนาะ
บ่ได้ชวนเจแหล่
เนาะ
กับผู้ชวนเจแหล่แน่
โอ้ย ฝนตกให้จักยังเดียมีเท่าแหล่ก็บ่เห็นเราไปทาง
เราไปเพิ่นเที่ยวแล้ว ไปมาพวก
เห็นขี่รถไป
นึกว่า
เที่ยวแล้วนะ
จะพูด
มาละครั้งหมดเลย
คือเนาะ
กับเบิ้ลมือเลยนี่แหละ
เฮ้ย แซ่บได้เว้ย
มันต้องเอาน้ำหรือแห้งๆ ใส่น้ำปลา
นัวเลย
เพิ่นเหมือนซดเอาตั้งแต่ตอนมัน
เห็นแล้วเขา
อยากก็ได้
กินแล้วมันก็บ่เห็นหน้าหมู่แล้วนี่
สเตอร์หน้ารถบอก
เพิ่งได้สิไปสิไปเป็น
เกี่ยวกันชัดพอแล้ว
กินแล้วนะก็บ่เห็น
ได้เกี่ยวบ่คือเจ้าไปขึ้นรูปเลย
ไปป้าหมู่เลยได้พี่น้องเอ้ย
เอาที่ไปแล้ว
น้ำหมู่ก็บ่เห็นอยู่นี่ฮะ
เออก็บ่เห็นหน้าหมู่นั่นแหละ
ถ้าบ่ไปนี่มันทำไง
อย่าไป
มันมีหลายหม่องไปก็ว่าให้ชุดทีละ
ว่ามันเป็นจะอู้
ไปดงนรกเด้อเถอะ
ทีละ
แม่เพิ่นสิไปลำลึก
สิไปบอกไทย
ไปบ้านเป็นยิวเป็น
ไปว่าไทย
มื้ออื่นมื้อก็จะไปแล้ว
แย่
จอดได้
ต้นปาล์มนั่นแหละต้นปาล์ม
บอกแล้วนี่อยู่ในหมอกได้มันขายดีนะนี่แล้วมีอยู่น่ะ
ของหล่อของหล่อ
ของหล่อ
ทองรอ
ทองหล่อ
ไม่มีมือมีแบบ
มันต้องลงทางคุณคุณ
ที่มีสำคัญเขาเชื่อมึงกับผู้ต้องใจเลยของเจ้าดีใช่ไหม
ไปที่บ้านเป็นจัง
ไม่ขาดแล้วลงเลยบ่
แต่แม่เหมือนเขาไม่ได้มายืนอยู่เด้อ
พระพันแค่ตัวพึ่งหมอ
แล้ว
บ้านโตทุกมันก็ให้แล้วแล้ว
ไม่ขาดเด้อแอปเปิล
แดงแล้วเหรอยืนทำแดงแล้วไม่ได้แดงแล้วแล้วก็กิน
น้องไป
เขาลงแล้วเราก็กินปิ้งแล้วก็ปาด
เรากินปิ้งแล้วแล้ว
ไม่ได้ใส่
เบอร์หนังนะ
พี่แม่ที่เป็นไม่ได้
เขากินปิ้งนะครับ
แล้วเขาทำแล้วกินได้บ่กินได้บ่สักทำเลยฟรี
สวยจังเลย
สาวเรากับสเปกฝรั่งอยู่เห็นว่านะ
เจ้าก็ไปที่เจี๊ยบเจ้าน้อยจันจันก็ยังบอกว่าได้ผัวอยู่อันพัทยา
ไปภรรยาเป็นคลีขนาดนี้เนาะพวกที่ใส่บัวน่ะแม่แน่เดียวกันเพิ่น
นี่เป็ดข้างล่างเจ้าในเขามันลุกกันทับนะเขา
เจ้านี่
เราบริการของสุข
ใช่แล้วไปวิ่ง
ลีเมซึง
นั่นดิ
หน่วยบริการ
หน่วยบริการความสุข
ผู้ภัยวะ
หน่วยบริการเขาก็เสีย
เห็นบอก
ผมเรื่องว่าจะติด
เห็นบอกเขาว่าเขาไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเลยโน่นมีโน่นทางว่าเขาไปเฮ็ดงานงานเขาบอกว่ามีดี
หมูดูถูกวะหมูดูถูกวะเป็น
งานยังดีๆ บ่จ้า
สิกินก็กินเนี่ยจ้า เฮ้ย ให้ได้เฮียนกินนะ แซ่บบ้า
บ่คือเฮียนเด้อเอ้ย เอามา
เนาะ ถ้ามี
มันบ่ได้เผ็ดนี่แหละค่ะ
แต่ถ่ายคนแบบ
สำนาน
เคยกินสำนานนะ
มันบ่ได้เรื่องอะไร
ถ้าเรื่องนี้ก็ครับ
จะได้กินไม่ได้เฮียนกินแซ่บ
เออ มันอยู่ตรงนั้น
ขออนุญาตแสดงว่าขออนุญาต
บ่เผ็ดเหรอ
บ่เผ็ดเรื่องของมัน
คุณก็ให้น้ำเอาลงกว่า
ใช่ มันจะลง
น่ะ
ประท้วงออนไลน์อีกแล้ว
อีหยัง ของอื่นน่ะเจ้าบ่เอาลง ไม่รู้ว่าที่แต่งนั่นกันแล้วบ่อยากเอาลง
นี่คือเพิ่นเห็น
คือบ่เห็นกันว่าบ่เอาลงนี่แหละ เอ๊ะ จ้ะ
ว่าหยังกะ
ว่าหยังก็บ่เกรงใจอันอาร์ตี้เลย โย่ สิเก่งแค่มันนี่ขึ้นโกโลโกโลบ่มีบ่ลง
ผู้หญิงยังสิขึ้นแล้วนาน
โย่ ผู้หญิงผู้หญิงตั้งเนาะ
เต็มเต็ม
มันเป็นผู้หญิงตั้งผู้หญิงนิดใหม่
มันแม่นผู้หญิงมีหมู่
จะสีเลือดจืดลอยนะ
มึงกินไรกูมึงก็บอกเออเออ
งานตัวมันบ่เทิงก็ไป
มึงก็ห้องไปบอกกูกินไว้
อันนี้ยังบ่ทันได้ว่าได้ ออกตัวก้อนแบบมันคือเดือดฮ้อนฮ้อนเลยฮ้อนครับมัน
ฮ้อนบ่ มันลมเจ้าฮ้อนบ่
เอาว่า
ไปลมอยู่นอกเป่ามืออยู่บ่ฮ้อน
เป็นเนาะ
อันนี้จะว่าได้เปิดบ่
เออ
ปิดเปิดบ่
มันจังหวะแล้วก็ลีลาของมัน
เปิดหน้าต่างเขาเปิดแอร์
มันบ่จับเลย
ก็มันจะเย็นนะครับนี่
มอดลอยๆ
อืม
ไม่เปิดบอกบ่
มันตีเขาคู่เปิดแต่เช้า
มันลอยเหรอ
มา เอออย่างว่า
บ่เปิดบ่ถึงที่เปิดถ้าเปิดออกที่เอามือมันก็จะได้ออกมันก็ออก
ปกติจะ
มันเยอะ
เปิดประตูก็มีสเต็ป
มันลอยเลย
มันเข้ามากัน
ตกปลาแล้วแน่ จะมี
เก่งค่ะ
ลีลา โอ้ยมันนี่มันสำคัญ
เก่งมันเก่งแล้วเฮ้ย
ดอกทำได้ก็คือแต่บ่เก่งกับตุ้ยๆดอก
น้องเอ้ย น้องเอ้ยก็คือในเจย
บอกไปแล้วยังหมุนกันไปหาเขาจนฮอดบ่รอ
อยากนำแน่นอนนั่นน่ะข้างๆนั่น
มันใส่
มื้อหน้างัวได้ลูกก็สิเชิญมากินต้มน่องงัว
บ่เลิกกับบ่กิน บ่กินแล้วก็สิมาต้มให้
อยากนั่ง
เนี่ยมันกำลังอยากเบ่งออกเลย
เนี่ยมันต้อง
ปีกายนี่ได้กินแต่น่อง ลูกบ่ตกน้ำ
เออ
ทางบ้านใหม่เด้
ตัวเก่าบ่
เออ
ตัวใหม่
เออ ของยายนี่แต่ก็สิออกแล้ว เอามาพร้อมกันนะ ของเฮาน่ะตัวที่สองอะบ่ได้เรียก
ได้น้องใหญ่ๆ เด้อ
เราเด้อ เราเด้อ ขายพี่น้องงัว
เออ เออ ก็สิมาต้มให้กินใส่ส้มหลายๆ แต่ก็บ่กินเด้อ
ก็ก้อนนั่น
ฮะ จะบ่กินหรอ
ได้กิน
นี่กินบ่ เออ ลืม
มื้อนั้นก็มากิน
โอ้ย ลืม มื้อนั้นมานั่งกินนำกันอยู่
บ่กินเด้อ น้องงัวเด้อ เป็นน้อง
เปลี่ยนแล้วเนาะ แห้งยังว่ามันเออ เขาเอิ้นยังมากระทามันน่ะ ยังมันกึด
น้องคนกับสาเจซีได้ละคร
ได้แล้ว
น้องไปมากิน
บ่อยากกินน่องงัว
น้อง
อยากกินน่องพี่อ้าย
นั่น เขาสิแนมอยู่บ่
เอาหอดเลยเฮ้ย
อยากชวนลงบ่ลงจักเทื่อ
เจ้าสิมีแห้งกินอยู่บ่ เจ้าเบิดแห้งกินแล้ว
ส่วนลง
เจ้าก็ปีใหม่จังลง เจ้าก็ได้
ส่วนลงไปหาเสือบอกว่ารถจะไม่สองขั้น
หาคนทางลงลง
แล้วปีใหม่
เรื่องนี้นะ มันแบบ มันคุ้มแฮงหนทางจะมาขี่รถมันช้าเว้ย แต่เก่าเห็นขี่รถชั่วโมงปลายขึ้นมาน่ะ
โอ้ย ทางลงอันบ้านก็แห้งอันคุ้มหลายเลยนี่นะ เขาขับรถลงไป
ไปบ่ได้
เขตเมืองสองคอนเฮาฮอดเซบังเฮียงฮอดเจนวนน่ะ
เล่นบ่ได้เนี่ย
รักเก่าจิ๊บ
ยังมีมางัวมาแบ่มาหยังอีก
เซโน่น่ะสุดยอด มุ่นได้มุ่นว่า
เซโน่ยังบ่ได้สร้างเหมือนเมืองไชยบุรีเด้อ
สารวัตรลงไปเลย ใครเนี่ยโยนทางกลับไปยังว่ามันบ่ได้มุ่นนะ
ไปก็เขาก็นั่งมุ่นเนาะ
เฮาขี่เฮาก็ระแวงอะนะ เพราะว่าคุ้มมันก็เลิก
เฮาบ่ชินเนาะ
มันเป็นนะ มันเป็นแบบเป็นเส้นไปเลย
เฮาบ่ทันชินทาง
เขาเจ้ามาฮอดท่าแขกอะเด้ แต่สิมาฮอดทางนั่นบ่
โอ้ย นี่ก็เตรียมมาตอกรักให้ชุ่มขึ้นชุ่มขึ้นรัก
มันจะมาตอบบ่
ไว้เดือน 12 นี่นะ ไปใหญ่ไปเดือนเดียว
12 ปีต้องมันจะได้ไป
อันโครงการมันได้ปีเดียวนั่นเนาะ
เขาก็ย้ายไปย้ายไป
ไม่เดือน 12 มันก็ได้หลายเดือน 12 เนาะ
มันก็บ่เป็นนั่นมา
เขากันเนี้ยเพื่อเจ้าหาเงินซื้อรถ
เลื่อนไปซะก่อน
เลื่อนแต่ว่า
เราเลื่อนทางลาดยาง
เขาน่ะก็ฮู้ฮู้ว่าบ่มีเงินซื้อรถนะ
บ่มาจักเทื่อ
คนฮ้อนนะเรา
บอกว่า ครับ เอาไปให้เกี่ยว
เจอมานี่แหละเจ้า
เผ็ดบ่
นี่มันแก่
เฮ้ย แอร์กะเอาเข้ามากินห้องแอร์อย่างเดียวฮะ จนผู้เจ้าว่าฮ้อน ผู้เจ้าว่าฮ้อน นึกออกมาเลยได้ไหม
บ่ต้องตื่นตกใจเลยพี่น้อง เสียงหยังบ่ต้องตื่นตกใจ
เสียงแอร์จ้า ตอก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  แอร์มั่ง แอร์มูน แอร์เจดุยได้นี่นะ เป็นอะไรเนาะ แซ่บกันอยู่บ่จ้า แซ่บ คือยังจูนพูนอยู่ แซ่บแซ่บ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณเอื้อยใจดีเด้อ มื้อนี้พี่นกเนาะ เลี้ยงทีมเฮา มื้อหน้าก็ยังมีอีกเด้อจ้า
จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
มื้อหน้ายังมีอีกว่าเฮาสิกินอยู่ไส จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
จ้า
แต่มื้อนี้ก็ถือว่าขอบคุณพี่นกก็แล้วกัน ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปนะคะ ตามคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี
สบายดี
โดย